ทำพี่ดำ SSR บวกง่ายๆด้วยงบ หนึ่งพัน เพชรเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ทำได้ จะเป็นยังไงไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามสาม ใน ไอ ดี ที่ไว้ test กับกิจกรรมหรือ ไอ ดี สายเติมของผมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมา test กับกิจกรรมให้ทุกคนได้ดูนะว่าเป็นกิจกรรมที่มันจะแจกเป็นหินปลุกตื่นลูกแก้วพี่ดำ SSR บวชครับทุกคนซึ่งหลายๆคนถามว่าพี่ครับไอ้แต้มตรงเนี้ยผมพาไปดูนะในกิจกรรมไอ้แต้มตรงเนี้ยเอ้ามันอยู่ตรงไหนวะนี่กิจกรรมไอ้แต้มตรงเนี้ยหลายๆคนสงสัยนะจากดูที่รางวัลนะครับผมนะเนี่ยไอ้แต้มตรงเนี้ยที่มันเป็นตั๋วสีฟ้าเนี่ยมันจะหาเพิ่มได้จากไหนในเมื่อมันสามารถหาได้แค่สี่ร้อยต่อวันนะครับผมถ้าเราได้อันดับหนึ่งนะแต่สมมุติถ้าเราไม่อันดับหนึ่งเนี่ยเราเฉลี่ยเลยผมเฉลี่ยให้กิวน้องๆนะอาจจะได้ประมาณสองร้อยต่อวัน ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันมีอายุประมาณสิบห้าวันสองร้อยคูณสิบห้าก็ได้แค่ สามพัน ตั๋วเองนะครับพี่ในจะกิจกรรมอื่นด้วยก็ได้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ตั๋วเองนะครับพี่มันจะพอแลกไอ้ลูกแก้วพี่ดำเหรอครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ประมาณ เจ็ดพัน แต้มเลยวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูกันครับทุกคนนะเพราะว่าถ้ารอจากกิจกรรมแบบนั้นอ่ะมันไม่พอแน่ๆเออเทคนิคลับๆนะครับทุกคนก็คือการที่เรามาตีตรงนี้ อ่าอยู่ไหนวะกิจกรรมนี่การที่เรามาตีตรงนี้ครับทุกคนมาตีตรงนี้ เออเป็นตีบอสครับผมนะเป็นตีบอส ผมจัดทีมตีเลยอันนี้จัดทีมตีไปก่อนหนึ่งทีม ทีมแรกผมจัดทีมตีไปก่อนนะครับทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมันทีมแรกโอเคนี่ครับผมการที่เราเอาจัดทีมตีบอสตรงนี้ครับผมอ่ะผมใส่ไปเลยทีมนี้ ฟึบชนะแน่นอน ชนะแน่นอน ฟึบนี่ผมใส่ทีมนี้ไปเลยครับผม การที่เราตีบอสตรงนี้ครับทุกคนมันจะมีโอกาส drop เป็นสายรัดข้อมือหรือ wristband วี ไอ พี ครับทุกคนซึ่ง wristband วี ไอ พี เนี่ยมีไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมพาไปดู wristband วี ไอ พี นะครับทุกคนเอาไว้จัดปาร์ตี้นี่จัดปาร์ตี้ตรงนี้ครับทุกคนซึ่งการที่เราจัดหนึ่งปาร์ตี้เนี่ยเราจะได้ของรางวัลเป็นตั๋วนี่ครับผมสีฟ้าที่ทุกคนตามหากันเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วมันขึ้นรูปไปดูนี่นะครับทุกคนคือจัดปาร์ตี้ครบหนึ่งชั่วโมงเราจะได้เป็นตั๋วนี้นะผมนะทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วนะครับผมหนึ่งชั่วโมงนะแต่สำหรับสายเติมถ้าจัดเป็นปาร์ตี้กล่องนี้
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาท จ้าง สาม วันดันพลังฟรีหนึ่งครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ก็จะได้เป็นตั๋วนี้แทนนะครับทุกคนนะเป็นตั๋วสีเหลืองซึ่งเอาไปแลกของตรงนี้เหมือนกันแต่จะดีกว่านี่ตั๋วสีเหลืองก็คือแลกของตรงนี้นะครับทุกคนแต่สำหรับสายฟรีอ่ะคือเอามาเป็นตั๋วสีฟ้านะครับทุกคนไว้สำหรับแลกเป็นพวกลูกแก้วพี่ดำตั๋วดำตั๋วอาวุธแล้วก็พวกไอ้ต่างๆนานานะครับทุกคนซึ่งเนี่ยเราใช้ป่องม่วงนะครับทุกคนในการท้าสู้ ไอ้เจ้าบอสโบลอสนะเดี๋ยวผมจะมา test ทุกคนดูว่า หนึ่งพัน กระป๋องเนี่ยอันนี้ผมเฉลี่ยให้นะ หนึ่งพัน กระป๋องนะครับทุกคนผมจะได้ wristband ทั้งหมดกี่อันนะเรากดหมัดเดียวไปเลยเดี๋ยวนับกันนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้สักอันนะ ฟึบรอบที่เท่าไหร่นะหนึ่งอัน หนึ่งพันกระป๋องนะครับทุกคนนะได้มาหนึ่งอันละ หนึ่งอันแล้วครับผมอ่ะตีกันไปต่อเนื่องตีไปต่อเนื่องโอ้โหสองอัน โอเค สองอันแล้วครับผม หนึ่งพันกระป๋องนะผมเน้นให้ทุกคนได้ดูนะสามอันเอาดิ สามอัน สามอันแล้วครับผมสี่อันโอเค สี่อันแล้วครับผมขอสักสิบห้าได้ปะ สี่อัน ฟึบ ฟึบห้าอัน โอเคห้าอันครับผมตรงนี้ ไปกันต่อ ไปกันต่อหกอันโอเค หกอัน จัดมา จัดมาต่อ ถึงสิบไปเนี่ย โห เลทเจ็ดอัน เอาสิบอันพอ เจ็ดอันครับทุกคนตรงนี้อือหือ อือหือ แปดอันโอเค เฮ้ยสักสิบอันไปเออ เก้าอันโอเค นี่คือเกลือมากนะครับผมตรงนี้ เก้าอันโอเค ไปต่อยังไงสิบอันโอเคครบสิบอันแล้วครับทุกคนสิบสองป่ะ สิบสองป่ะจริงๆสิบสองป่ะ ฟึบโอ้โห โอ้โหโอ้ wristband สิบเอ็ดครับผมไป สิบสองอันไหม สิบสองอันไหมอันนี้เกินหนึ่งพันแล้วนะน่าจะพันมาพันหกสิบละสิบสองกระป๋อง สิบสอง สิบสอง wristband ไม่ใช่สิบสองกระป๋องซึ่งสิบสอง wristband เนี่ยไปคูณสิบห้าเอานะครับทุกคนนะมันก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งพันแปดร้อยครับทุกคนนะ หนึ่งพันแปดร้อย ไอตัวนี่ครับผมนี่หนึ่งพันแปดร้อยตัวสีฟ้าของเราซึ่งการจัดปาร์ตี้ก็คือง่ายครับทุกคนกดมาจัดแล้วก็จัดไปเลยแล้วก็รอครบหนึ่งชั่วโมงครับทุกคนครบหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้ตั๋วสีฟ้าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วครับทุกคนอ่ะซึ่งบางทีพี่ครับแล้วมันเกี่ยวกับ หนึ่งพัน เพชรยังไงอ่า เดี๋ยวพี่มาบอกครับผมมันเกี่ยวกับ หนึ่งพัน เพชรยังไงนี่น้องๆเราสามารถเข้าร่วมปาร์ตี้ได้ นี่ เราสามารถเข้าร่วมปาร์ตี้ได้แล้ววันหนึ่งนะผมพี่บอกกันนะวันหนึ่งนะมันจำกัดเข้าร่วมปาร์ตี้ทั้งหมดยี่สิบรอบซึ่งการเข้าร่วมปาร์ตี้เนี่ยต้องใช้ห้าสิบเพชรแล้วน้องๆบอกเออพี่แล้วมันก็ยังไม่เกี่ยวกับ หนึ่งพัน เพชรดิ อ่ะพี่ลองกดเข้าให้หนึ่งทีปึ้งอ่า ห้าสิบเพชรจะได้ตั๋วมาทั้งหมดหนึ่งร้อยใบซึ่งถ้าวันหนึ่งเราลงยี่สิบรอบก็คือ หนึ่งพัน เพชรเราจะได้ตั๋วมาทั้งหมด สองพัน ตั๋วต่อวันอ่า สองพัน ตั๋วต่อวันแล้วก็สะสมกับที่พี่สอนไปเมื่อกี้บางคนอาจจะได้สะสมไปเรื่อยๆนะอันนี้พี่ตีง่ายๆนะอาจจะห้าร้อยแต้มต่อวันนะครับผมนะก็เก็บกันไปรวมกับกิจกรรมกิลอาจจะได้ประมาณรวมๆแล้วประมาณพันแต้มต่อวันพันตั๋วต่อวันนะก็เก็บสักประมาณเนี่ยบวกอันนี้ สองพัน ใช่ป่ะเก็บสักมาอีกห้าวันหกวันก็ได้ไปลูกแก้วพี่ดำง่ายๆครับทุกคนแต่สำหรับใครที่แบบว่ารีบจัดเลยอ่ะเฮ้ยเซิร์ฟใหม่อ่ะแบบเซิร์ฟเวอร์หกสี่เจ็ดอย่างเงี้ยเออแม่งจะเปิดในเสาร์นี้ไงแล้วแบบกิจกรรมพี่ดำมาเดี๋ยวแม่งก็อีกสองอาทิตย์มาหรืออีกหนึ่งอาทิตย์มาต้องรีบจัดเหลือสามวันสุดท้ายก็อัดเพชรไปเลยทุกคน สามพัน เพชร สามวัน สามพัน เพชรหรือสี่วันต้องสี่วันอีกสี่วัน สี่พัน เพชรก็จะได้ทั้งหมด สอได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ แปดพัน ถ้าจะอัดไปเลยทุกคนสี่วัน สี่พัน เพชรก็ได้ทั้งหมดมาเลย แปดพัน ตั๋วฟ้าเอาไว้แลกลูกแก้วปลุกตื่นพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกได้ง่ายๆเลยสำหรับเซิร์ฟใหม่เพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันแจกเพชรค่อนข้างเยอะทุกคน สี่พัน เพชรต่อ สี่พัน เพชรเนี่ยสี่วันอ่ะผมบอกเลยไม่ขนามือเซิร์ฟใหม่หรอกจริงๆนะสำหรับสายฟรีนะและมันเป็นตัวที่ควรจะแลกนะครับทุกคนนะสำหรับพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกตรงนี้นะเออก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนนะหรือบางคนถ้าแบบไม่อยากเสียเพชรอะรอได้ก็รอไปครับทุกคนนะใช้ป่องม่วงเอาใช้ป่องม่วงเอานะครับทุกคนไม่ต้องเอาเพชรไปยัดอย่างที่ผมบอกก็ได้นะหรือสำหรับใครที่อยากยัดก็แนะนำให้ซื้อตั๋วดำไม่ครบซื้อตั๋วอาวุธให้ครบแล้วค่อยมายัดกับกิจกรรมนี้หรือก็เอาเพชรไปซื้อ ไอ้เจ้าเอาเฉพาะสามดาวก่อนแล้วค่อยมายัดกับกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีอายุประมาณสิบห้าวันรวมมันนี้ก็เป็นสิบหกวันไม่ต้องรีบครับทุกคนนะไม่ต้องรีบจริงๆตรงนี้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับทุกคนนะกับแนวทางนะผมในการหาพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกด้วยงบประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ